สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม Pit review Toy นะครับแล้ววันนี้เราก็อยู่กันในเกม Identity V กันนั่นเองนะครับผมก็กลับมาเจอกันปีละครั้งนะครับกับเกมนี้ในช่วงวันฮาโลวีนนะถึงมันจะเลยมาเกือบอาทิตย์แล้วก็เถอะ นะครับผมมาช้าแต่ก็ยังมานะครับพอดีเพิ่งหาเวลาได้ ซึ่งปีนี้ก็จะมีข่าวมาบอกนะครับว่าปีนี้จะเป็นปีสุดท้ายแล้วที่ผมอัดคลิปเกม ไอเดน เป็นปีสุดท้ายที่อัดคลิปเกม ไอเดน ในโทรศัพท์เครื่องนี้นะครับเพราะว่าปีหน้าผมจะเปลี่ยนเครื่องใหม่แล้วนะครับทุกคนจะไม่ต้องทนดูความแหลกแบบนี้อีกต่อไปแล้วนะครับ ซึ่งตัวละครที่เป็น skin แจกในปีนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวของเฟเดริกนะครับมาใน skin ม่วงของตัวลูซิโน่นะนี่หมาป่าแบบเท่ๆเลยนะครับทุกคนโอ้โหบอกเลยว่าสุดเท่เลยทีเดียว แล้วก็สำหรับตัวที่ได้ skin ทองในปีนี้นะครับก็คือ นี่เลยตัวของเกอิชานะครับราตรีลางเลือนนะครับผม นี่ skin ทองบอกเลยว่าค้างเลยทีเดียวนะครับ โอ้โหสวยงามมากมีดอกไม้ขึ้นตามพื้นด้วยนะครับผม แอนิเมชันเนี่ยบอกเลยว่า จัดเต็มสุดๆนะครับโอ้โหเปลี่ยนร่างเป็นสีขาวซะด้วย นี่ร่างธรรมดาก็เป็นสีดำสีแดงสีน้ำเงินแบบนี้นะครับ เท่มากๆลองกดสักทีไหม นี่ อุ้ยมีนกบินผ่านด้วยนะครับ นี่แปลงร่าง ก็สวยดีนะครับสำหรับ skin ทองฮาโลวีนปีนี้ เราก็ไม่รอช้านะครับ มาซื้อกันเลย นี่จัดมาแล้วนะครับผม นะฮะได้มาปุ๊บแล้วก็สวมใส่ไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนมาเดินในห้องดูกันดีกว่านะครับนี่มาที่แต่งตัวเลย เครื่องแต่งกายฮันเตอร์นะครับผม skin ทองของเกชานี่ โอ้ยแหลกแหลกแหลกใช้เลย มาแล้วครับผมโอ้โห บอกเลยว่าสุดเท่สวยมากทุกคน นี่เดินแบบ ถ้าเดินน่ารักมากเลยเกชา นี่ ทำอะไรนี่ก้มนั่งดูซะหน่อยนะครับโอ้โหท่านั่งเรียบร้อยมาก ลองมานั่งตรงนี้ดูนี่นั่งโยกนะครับผม โอเคนั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยดีกว่านะครับจะได้เห็นการเคลื่อนไหวแบบชัดๆนะไปกันเลยนี่มาดูตอนท่านั่งรอกันซะหน่อยนะครับ บอกเลยว่า สวยงามแน่นอน กลับมานั่งนะสิเกชานี่กลับมานั่งพอดีนะครับ0 วิ มาครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่กันในเกมแล้วนะครับกับแมปความทรงจำของลีโอนะครับมาเล่นฮาโลวีนแต่ว่าได้ด่านคริสต์มาสเฉย มาทุกคนด่านนี้คนต้องเกิดที่ไหน ที่นู่นหรือเปล่า เอ้ยติดเล่นไม่เป็นนะครับ <laughs> ต้องบอกเลยว่าผมเล่นเกอิชาไม่เป็นนะเพราะว่าไม่ได้เล่นนานนะครับตั้งแต่แบบ มีตัวใหม่ผมก็ไม่เล่นอีกเลยนะครับเกอิชา เฮ้ยโดนคว่ำไม้ไปหนึ่งทีนะครับนี่ถ้าตอนโดนคว่ำไม้ใส่นะครับทุกคน นี่กระทืบแผ่นไม้โชว์ ตานี้เราอาจจะแพ้นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรเรามาเล่นให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ เฮ้อโดนอีกรอบหนึ่ง ปาผีเสื้อมั่วแล้วจังหวะนี้ อ้าวเจอบาร์เทนเดอร์ ยืนนิ่งซะด้วย ผมก็จับนั่งเลยสิครับแบบนี้ อุ้มเลย นี่ท่าอุ้มนะครับผมเลยผมใส่เครื่องประดับนะครับเลยอุ้มเป็นท่านี้ นี่ให้ดูท่าอุ้มชัดๆนี่เป็นไงสวยไหมนี่ครับผมจับนั่งเก้าอี้เรียบร้อยแล้วจะมีใครมาช่วยไหมเนี่ย ไม่น่ามีนะครับเฮ้ยทนายช่วยเหรอ สุดยอดทนายนายเป็นคนดีมากเลยนะมาครับบาร์เทนเดอร์คุง เอ้ยติดไม้ติดไม้อะตี ทุบไม้โชว์ไปหนึ่งที เขาจะฮิวตัวเองเสร็จแล้วทุกคน มาครับตีทันไหมเนี่ยไม่ทันวันนี้เราจะเก็บได้สักคนไหมเนี่ยบาร์เทนเดอร์ เฮ้อ ตีไปหนึ่งทีนะครับ เขาจะข้ามไม้แล้วครับชึบทันไหมโอ้โหข้ามทันซะด้วย สุดยอด เฮ้ยตีไม่โดนได้ยังไงเนี่ยเมื่อกี้บอกเลยว่าผมนี่โดนจุกยับนะครับทุกคน ยับมากตอนนี้ เฮ้ยยังไม่โดนอีกเลยแขนสั้นเหลือเกินเกอิชา บอกเลยว่าทั้งเกมคนนี้คนเดียว เอโนชิมะจุนโกะ มีไหมเนี่ยหมดแล้วเนาะ ขวดน่าจะหมดแล้วนะครับ เฮ้ยเขามีเพื่อนมาช่วยเหรอเนี่ย สุดยอด ผมก็ยังตีไม่โดนอีกนะ ตีเพื่อนเขาแทนได้ ผมมากันหมดเลย ผมน่าจะโดนลุมแล้วครับ4 รุม 1แล้วจังหวะนี้ โดนความไม้ไทย บินโชว์ไปหนึ่งที บอกเลยว่าเกมนี้โชว์ไก่นะครับ โอ้โหแรกขนาดนี้เขาจะเล่นได้ มา ตีไป มาดู skin ก็พอนะครับเกมนี้ ง้าง โดนได้ไงเนี่ยแล้วก็จุดด้วยสุดยอด บอกเลยว่าสุดยอดนะครับคน มีใครเห็นเหมือนผมบ้างจังหวะนี้ แรกสุดๆจิงโก้ คนเดียวทั้งเกม ความไม้ไทย ตายหน้าประตูซะเลย คานออกไหม โดนจุกทั้งเกม จับนั่งตรงนี้เลยแล้วก็มาช่วยออกไปให้หมดเลย มาแล้ว เฮ้ย แต่ว่าเขามีตัวสำรองมาช่วย โอ้ my god โต ไป ไอ้มด ก็จบไปแล้วนะครับ อย่างทุลักทุเล บอกเลยว่าแหลกสุดๆนะครับผม แต่ปีหน้าเราก็ไม่ต้องแหลกกันอีกแล้วนะครับ เพราะว่าผมจะเปลี่ยนเครื่องจริงๆแล้วสำหรับใครที่จะรอดูคลิปไอเดนนะครับ ก็เจอกันอีกทีฮาโลวีนปีหน้านะครับผม โอเค นั้นสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับผม ดูจบแล้วขอฝากกด Like กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มาเพียงเท่านี้ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย